อุ้ยหัวนี่แหม
มันไหนหัวมันให้เนี่ยเด้อเนี่ย
มันใหญ่มางามแท้
ก็ให้เนี่ย ให้มันสีเขาคนข้างใน
อืมหัว
สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาชมแปลงผัก
อืม
ของแม่ในหมู่บ้านที่อุ้มอยู่นี่เด้อจ้า
ในพื้นที่บ้านเด้อจ้า
เออย่ายนั่นย่ายหน่อยเนาะงามให้หัวทุ่น
มีรายได้ทุกมื้อเลยเด้อจ้า
รุ่นนั้นนะคนเคยปลูก
อุ้ย ปลูกงามคักเลยจ้ะ ปลูกในพื้นที่บ้านนะจ้ะ มีรายได้ทุกมื้อเลยเด้อจ้า บ่ได้ บ่ได้ไปส่งตลาดเด้อจ้า มีคนมาซื้อ อั่น อยู่กับบ้านเลยเด้อจ้า ผักพ่อเลางามงาม ปลูกแต่ยามหนาวเด้อจ้า เลาก็ปลูกทุกปีเลยเด้อจ้า
ได้สองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่ อันนี้ก็ได้หมื่นกว่าเลยนี่เนี่ย
ได้เป็นสองสามหมื่นเลยเด้อจ้า อยู่ อั่น ข้างบ้าน
เก็บไปก็ใส่คือเก่าหั่นล่ะนานนึงได้เนี่ย แค่นานสองกูอยู่ เออของเจ้าของอันย่ามันกระทะสิซื้อกินอีหยังเนาะ
ผักงามงามจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดห่อ
พ่อเลาก็ตื่นมาอั่น
เด้อจ้า
ฆ่าหนอนแต่ตีสองตีสามเลยเด้อจ้า ก็บ่ได้ใช้ยาฉีดเด้อจ้า มาเก็บหนอนตอนตีสองตีสาม
รอยพ่อเลา ตัดไปขายเด้อจ้า ใส่ ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าเด้อจ้า
บ่มันบ่ บ่พ่อท่านขายอะนะบ่หันขึ้นแล้วมันเป็นรูปหัวใจเด้ รูปหัวใจเป็นเป็นนี่หัวใจได้นี่ที่หัวออกนี่เป็นหัวใจจริงๆเนี่ย อันเป็นแดง
มันโอ้ทางคุณเขาปลูกหลาย ทางคุณเขาปลูก มีบ้านแล้วมีนี่แล้วผมยังว่านี่ คันทางคุณคนปลูก
แม่เฮากินเฮาก็ตามกิน
จะได้แล้วในรุ่นนี้
บ่บ่เออหมู่บ้านเขาถามดูบ่ของเขามาเขาใส่อยู่กระจาดเนี่ยก็ข้างยังบ่กินแต่ไม่ถือว่าแบบ
ก็มาอุดหนุนผักแม่เพิ่นไปเด้อจ้ะ ผักกะหล่ำ
ผักปลอดสาร
สองหัวเด้อจ้ะ
ดังในหมู่บ้านเลยนะ สวนดังในหมู่บ้านเลย
ผักปลอดสารแต่ว่าเลาก็ใส่ปุ๋ยสูตรอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง
เอาไปเลยใส่บ่รู้
เรา ตั้งแต่
หาทำได้หัวมันกำลังเริ่มนี่ เออให้มันได้
ไม่กินน้ำเม็ดเปื่อยได้ละเอียดเปื่อยนะเรามา
มันพอได้แน่นเด้ ยังไม่แน่นเนาะ
มาขาประจำ อันนี้ไง
อุ้ยหัวนี่แหม
มันหัวมันได้แน่นเด้เนี่ย
มันใหญ่มางามแท้
บ่ได้แน่น ให้มันสี
อื้อหัวใหญ่
อัน
ขาวๆ
คัก
แม่เราก็เปิดเบิ่งอยู่
ให้มันสีขาวๆให้มันคอนรอนคันหัวนี่มันสิหัวโลครึ่งพุ่นเด้
ว่าคนสิมาเบิ่ง หลายบ่
โลกว่าถ้าในพ่อนั่นเด้
เอาไงซื้อให้มา เก้า
ผู้ใดมาสื่อสาร
อุ้ยอ่อนซอน หัวใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะ
อย่าเอาหัวที่ แต่มันได้ที่มันโลกเคิง โอ้ยจุ่มงามค่ะ
บ้านเฮาบ่เห็นไฟปลูกผักงามปานนี้เลย
มันเฮ็ดถือ
ผัก
มันควนดินได้ตีสาม
แล้วพ่น
ตั้งโอ๋
นอนเด้อเก็บนอนตื่นแต่เช้าถามนี่นะ
เออนั่นล่ะ อาศัยเก็บเอา
ตีสามเพิ่นลุกมาเก็บนอน
เพราะคันเราเออเพราะว่ามันผ่าต้องผ่าอย่างนี้มันขึ้นครับ
แต่เช้าตีสามเพิ่นลุก
ครับ มันออกมากิน
ถึงเวลาเพิ่นยามนอนเพิ่นสองทุ่มแล้วนอนเหรอ นอนไปเล่น
มันจะเล่นตื่นแต่ดึก
นี่แหม่สองปลูกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหม่ก็ยังมีเพิ่นส่วนมาเดียวเพิ่นบ่มไว้แล้วเพิ่นก็ส่วนมาใส่
เห็น
แต่มันเพิ่นเฮ็ดนี่ให้ยังวะ
แต่ว่าโลละโลสามหมดเลยเนาะ
ก็มีรายได้ทุกมื้อก็รวมรวมแล้วก็ได้ประมาณสามหมื่น
ตัวเหี้ยโอ้
ต่อปีเด้อจ้ะ นี่ก็เป็นปุ๋ยที่พ่อ อั่น แม่เลา อั่น เอาไปใส่ผักเด้อจ้ะ ก็เป็นขี้วัวขี้ควาย อั่น กับแกลบนี่ล่ะจ้ะ ถั่วแระเด้อจ้ะ ไปกินกับแจ่วแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ
แล้วพันธุ์ไม่